สวัสดีครับ กระบองเพชรยิมโนครับ ดอกแรกของปีนี้แล้วก็เป็นคู่แรกนำบานคู่ ปกติเพิ่นว่าบ่ให้ผสมเกสรต้นเดียวกันเนาะครับ เพิ่นอาจสิซินโดรมบ่คือคนนี่ แต่ว่าแอดก็เสียดายครับเสียดายดอก แล้วก็สิเก็บเกสรไว้นะครับ แอดถนัดใช้มีดนะครับ ปาดที่ฐานดอกหักคอ ก็สิเห็นเกสรตัวเมียอยู่ข้างในนะครับ ปาดอีก ปาดต่ำๆในจักหน่อยนะครับ ให้มันพอ ให้มันถึงสีเขียว ใช้ความเคยชินเอานะครับ ปีนี้ปีที่2แล้ว แอดบ่ถนัดใช้อย่างอื่นนอกจากมีดควันนะครับ เราสิรู้สึกเองดอกครับ เวลาเราปาดเข้าไป มันก็สิให้ความรู้สึกว่าขาดแล้ว ระวังอย่าให้เกสรตัวเมียเป็นอะไรไปนะครับยางเหนียวๆจะเอาดอกนี้ผสมอันนี้ สลับไว้ แล้วเอาดอกนี้ผสมดอกนี้ครับ ทีนี้มาดูเกสรตัวผู้ เกสรตัวผู้ครับ มีดปาดด้วยกัน นี่แหละครับ เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียออก ใส่ปลายมีดนะครับ แล้วแต่ถนัดเลยแอดไผใส่ฟอสซิปก็ได้นะครับ แต่ว่าแอดถนัดอันนี้แหละนะครับ เกสรตัวผู้ผสมลงไป ใส่มีดบีบไว้ ใส่หลายๆครับย่านบ่ติด ย่านบ่ติดก็ใส่หลายๆคีบอีก มือข้างหนึ่งประคองไว้นะครับ รับประกันติดแน่นอน เสร็จแล้ว หลอดครับ หลอดนี้เอาไว้เฮ็ดหยังติ ครอบเกสรที่เราผสมไว้แล้วนะครับจัก 2-3 มื้อ ให้กะว่าเพิ่นติดแน่นอนเราจั่งเอาออก แหกครึ่ง แล้วก็ใส่ปากกาเพิ่มมาแน่นนะครับ ปากกาลบบ่ออก เขียนวันที่ไว้ว่าเราผสมแต่มื้อใดมื้อนี้วันที่ 20 1/3/67 ครับ เรียบร้อย ด้วยความอยากรู้นะครับว่า เพิ่นสิติดบ่ เพราะว่าเพิ่นเป็นดอกที่เกิดจากต้นเดียวกันเสร็จแล้ว ดอกใหญ่นี่ก็ใช้ปลายมีดนะครับ อ้าเกสรออก อ้าเกสรออกเล็กน้อย ตามสูตรนะครับ ผสมเกสรยิมโน ให้ผสมเมื่อวันที่ดอกบานวันที่ 2 เพราะว่าเกสรตัวเมียจะไม่แก่เกินไป เกสรตัวผู้กะกำลังพอดี ทุกสวนเพิ่นว่ามาซั้นเนาะครับ ที่เหลือแอดก็สิเก็บไว้ผสมต้นอื่นนะครับ คลิปการเก็บเกสรไปเบิ่งย้อนหลังได้นะครับพี่น้อง แอดเฮ็ดไว้ปีหันหลายๆ ผสมสดต้นเดียวกัน กรรไกรตัดครับ ลงวันที่เพื่อเตือนนะครับว่าแต่ละต้นแต่ละปีฝักกว่าสิสุกใช้เวลาเท่าใด ทับ 60 67 เอา อ้าออกครับ ปิดลงไป โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ผสมเกสรต้นเดียวแต่สลับดอกนะครับ ที่เหลือนี่ก็สิเก็บไว้ เพราะว่าทรงเพิ่นงาม ทรงงามครับ เอาไว้ผสมกับต้นด่างเพื่อด่างออก นอกนั้นเงียบสนิทครับต้นอื่น ไวๆนี้ LB ใกล้สิบานแล้ว สวัสดีครับ ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ